สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเอามิ้มกันนะครับ มิ้มครับผม รังใหญ่ๆ นะครับ
เอาเลยบ่ดีกว่า
เบี้ยกระต่าย <laughs> บ่ต้องจูด จูดให้หยังสิตาย
มันสิไหม้จริง
ให้มันไปอันนั้นก่อน นี่ครับ รังมิ้ม อู้ย เหลือง
แต่ว่ามันก็สิได้เหลือง ก็มันตอดมึง
ดิ เหลืองครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หางใหญ่ บินตอดกูเด้อ
มึงจะบอกดูได้ มันสิตอดอีหลี
<laughs>
อย่าปาก อย่าปาก
นี่ครับ โอ้ย ลืมมีด หามเอ้ย
อย่าปาก
กิ้งเอา กิ้งแล่นโลด
อยู่ซื่อ
กูเสียว
มันก็อยู่ซื่อเลยแม่ล่ะ
อยู่ซื่อบ่ได้ ใจมันเต้นเต้น ใจมันสั่น
นี่ครับผม มิ้มครับผม โอ้ รังโคตรใหญ่เลยครับ
เจ้ามาจับ
ท่านผู้ชม
เจ้าลองบ่
โอ้ มันกำลังออก มันกำลังออกไป เดี๋ยวกูไปเอามีดก่อน <laughs> ตั้งกล้องไว้ก่อน
ตัวเดียวนี่กูบอกได้ กูฮอดหน้าสโตร์เลย กูบอกได้ไง ปึ๊บ นี่บอก
นี่ครับผม
1 กิโลมึง
เดี๋ยวผมไปเอามีดก่อนนะครับผม
แพ้พุ่น
โอเค
ตอดดิเด้อ เร็วๆ บอกภาค มึงบ่ต้องผล มันง่ายน้อยนึง <laughs> มาแล้วแม่ กูเศร้าเลยนี่แม่ บ่ต้องห้วย
ไปเบิดแล้วบ่
มึงกัดกู กูตกใจ เอาละแม่
อุ้ย เอาไหน
ตัดเลย
ยังตัดขึ้นไหน
ตัดละกะแล่น เดี๋ยว
เอาไปอูดไว้ เดี๋ยวตัด
ตัด ตัด ตัด
เอาถือ
กูต้องถือ
กูชี้ขึ้นนี่แม่
เออ ถือขึ้น ขึ้น เอา เร็ว
ขึ้นได้บ่
กูแล่นแล้วกูบอกเลย จังหวะนี้ครับ <laughs> กูยัน ตัวเดียวกูแล่นฮอด 1,000 กิโลนี่ เอาเร็วๆ เร็ว จดกูแล่นนี่ จด เอาจด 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 จด เอาจด จดเลย กูสิอยู่เฮ็ดหยังนะ
อู้ สุดยอด
ยิง กลัวมันโจร
เอาถ่าย ถ่ายไป เอามีด เอามีดแก้วเนี่ย
นี่ครับผม อู้ ฮังใหญ่
เดี๋ยวออกเดี๋ยวหมดก็มันสิขึ้นสิบ
ถัด มาเคลียร์กันนะ
บ่จับกล้องให้เอามา
เอา
เอากล้องกัน เคลียร์ไปมึง เรียกต่อยมึง
โอ้ โอ้จับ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 
เอาปรุงลงก่อนวะ ปรุงลงก่อนปรุงลงก่อน เคลียร์เดี๋ยว เอาน้ำหวานเอามา
โจรครับ พี่น้อง
เอา
Very good ครับ very good.
น้ำหวาน
I know speak English ครับโยม <laughs>
อุ้ย
รู้สึกว่าอัน
ข้างไง
มันรู้สึกว่าล้างบ่ดีเว้ย
มันจะโดดแล้ว
มันแก่แล้ว เอามอดมึงจะซูนแห้งเลยไหมอ้าวบักนี่ไหม มันสิถึงมาใส่กูเฮ็ดยังไง
ด้านยังไง
ย่านหยังไงมึงนี่ยิงเขียวใส่น้ำข้าวเลยมึง
อุ้ยรังโคตรใหญ่เลยครับท่านผู้ชม แต่มันโอ้มัน
กำลังสู้รบอยู่เอ้ย ตื่นตื่นแมงวัน
แมงวัน <laughs> สุดยอด <laughs> มัน
กูมีได้ฮ้อนที่กูเป่ามันออกไปเลย
ต้นขามัน
ได้ลมทั้งมาว่าเดี๋ยวมันปิวเงิง
นี่ครับท่านผู้ชมปู
ไปพอแล้วล่ะ
หัวน้ำหวานนะครับใหญ่ๆแล้วก็ ลูกมัน ทั้งมันผูแม่
ไปไปไปให้พอ
ไปครับผม
อยู่เดิมไว้ดิมันจะคืนชีพ
โอ้ยรังโคตรใหญ่หัวน้ำหวานสุดยอด นี่ครับผม เราเอารีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ตับตาเอานะครับ <laughs> นี่ครับผม เอาถ้วยมา ข้างนี่ นี่ครับผม สุดยอด
ฟ่อนฟ่อนลวดไปฮะ
นี่ เดี๋ยว ยังขอรูดก่อนวางก่อน
อันนั้นหัวหน้ามันนี่มันอันนั้นมันตัวนี้
นี่เห็นลูกอ่อนมัน
เพิ่งมันก็ เพิ่งครับเพิ่ง
มิมครับผม
ผู้นึงเอาผึ่งผู้นึงเอามิ่งเด็กเสียวเลย
มิมครับมิม <laughs> นี่ ห้างสุดยอด
กินโซ่อันจะค้ำดูน้ำหวานโซ่จะค้ำดูเอา
สร้อยสร้อยสร้อย
สวยก่อน เดี๋ยวขอวาง
เล่นเนี้ยผสม
อันนั้นเอาหางใหญ่เลยกัดหางใหญ่เลย
บ้าบ่
โดดปาก
กัดน้ำหวาน
เอาซอยซอย จะมั่มครับจะมั่ม
สุดยอด
โอ้งามครับ อือหือครับคำโอโอ กูอยากอายที่บ้านเขา เสียบ
สุดยอดครับผม แล้ว เอาลง ถ้วย ดูเรื่องบ่ ดูเรื่องเลยบ่นี่
ใส่ หลุดลงเลย
อย่าบังดีอย่าบัง
มันก็นั่นดี
ลุงครับห้างไงมัน เขาเอิ้นหยังเกาะถาดมัน
ถาด ลูกมัน
อันนี้น้ำบานมันครับ ภาษา
เอามิ้มแบบฮ่าฮ่า
ตอดลิ้นแล้วมาดิ
ตอนลิ้นนะ ตอนลิ้นนะครับพี่น้อง
ตอดลิ้นแล้วกินน้ำหวาน
ผู้ประสบภัยต้องส่งกู้ชีพด่วน
เอามึงมาไตอีหยังอยู่นี่
เคลียร์ถิ่มตัว
ออกทางนี้
ตอนอยู่เลิกได้ป่ะเนี่ยตอดลิ้นแล้ว
ฮะ โอ้ยอย่าเอามาบังไหม
กูเคลียร์ลงอยู่ ก็ใจเย็นๆ เป็นบ่นี่มีแมงบ่
สวบ ตอดปากนี่มั้ย
เหนียว น้ำหวานมันหลาย
ไอโดนแล้ว เรียบร้อย
พื้นขึ้นเลยบัดนี้
รสชาติที่เป็นไงแบบนี้
เดี๋ยวของดี คันลิ้นเลยวะ
<laughs> วอร์มตอนวอร์ม ลิ้นว่าได้ใช้งานมันขึ้นสนิมแล้วต้องวอร์ม เอาละเอาละ
อย่าให้เหลือ ของแซ่บดิเนี่ย
ตอดปากตอดแล้วลิ้นบัดนี้
เอาสวยสวย เดี๋ยวค้ำกันนะ
เบิ่งพี
เอาลิ้นเพชรฆาต กูชอบชอบกูชอบทาเลียขนาดเลย เอาเลียเลีย ลิ้นต่อดู ลิ้น 5G ไหม
พี่
เอา
พอแล้ว
ปิดทำไม
เอาไว้ อย่าเฝ้า ว่างก่อน เดี๋ยวเบิ่งพี่ อุ้ย มึงเห็นบ่พี่ มันขึ้นแล้วพี่ เดี๋ยว
มันขวดจนมุ่นหมดแล้วเว้ย
มาพี่ มาพี่
มึงสิสวยจะค่ำเหรอ
ออกไป ออกไป ดีดเลย
เอาสดสด
บ่สดเดี๋ยว สดน้ำผึ้งก็สมัครตายท่อน
เพิ่นได้ฟังว่า
ไม่ผู้เฒ่าพาว่า เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ สรรหาใส่ขวดไว้นี่สุดยอดครับพี่น้อง มา เอาปิด
เอาหางใหญ่มา โอคลิป
โอ้ย ไอ้โดนไปละทีนึงใส่ลิ้นเลย
นี่ สุดยอดครับ ใหญ่ๆ เลย สุดยอด โอ้ย
สุดยอดครับ ยิ้มๆ นะครับ
ลังใหญ่ไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับผม เปิดคลิปแบบรีบๆ นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวถ้าเจออีกก็ไปเอาอีกนะครับผม ตอนนี้เอาลองไว้เสร็จแล้ว เออ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว